เดี๋ยวครับผมเรากำลังจะเอารถคันนี้นะครับไปชั่งดูครับ ไปชั่งดู เอาไปชั่งดูครับว่า มันจะมีน้ำหนักเท่าไหร่นะครับ ถ้าน้ำหนักอยู่ในสเปคที่เรา หาอยู่นะครับผมก็น่าจะโอเคครับ ไปทำได้เลย อย่างแต่มันหนักคักโพดแล้วพี่น้องเพราะว่าเครื่องมันใหญ่เนาะตัวนี้เนาะ โธ่ ลูกพี่ ยังก่อนเราซื้อยังก่อน
ไอ้หอยครับ
ลูกพี่หอยไหม โอ้ฝีมือฝีมือครับถอย เฮ้ยดากมันยืนออกไปเง่าเด้อ <laughs> เครื่องเดินนิ่งดีครับผม เยี่ยมมาก สวยงามตามท้องเรื่องเลย เทรลเลอร์ยาวสิบสองเมตรเนี่ยเออสิบ สิบเอ็ดเมตรนี่ถือว่ายาวโพดบ่วะ
บ่หรอกครับ
ฮะ
ไม่ชอบยากเท่าไหร่นะสิบสอง
บ่ฮู้ว่ะ คันนี้ครับถ้าเราไปต่อเราน่าจะอยู่ประมาณ โอ้ฝีมือเว้ย โว้ เบิร์นยางเลยวะ
นี่ขึ้นไปขี่น้ำมันเหรอครับ
อ๋อเจ้าว่าไปเดี๋ยว
เดี๋ยวผมเอารถดำไปพวกนี้มานั่งน้ำผมกันเนี่ยรถดำ
อืมฮะ
เลี้ยวไปคุณกัน
เดี๋ยวขับอ่าไปพาไปนั่งเล่นกับ ลูกพี่หอยครับ ลองรถใหม่ครับ โอ้โหขึ้นบันไดสามขั้น โอ้ เอาเลยครับไปเลยครับ ครับผมสวัสดีครับ นี่ครับลูกพี่หอย ขับได้ทุกอย่างครับนี่ ทั้งแมคโครทั้ง รถสิบล้อรถหกล้อครับทำได้สารพัดครับ ที่สำคัญครับยังโสดครับ <laughs> ยังโสด <laughs> โอ้ยพูดอะเพื่อน มาสนใจไผครับ โอ้ สงสัยอยากไปอยู่กับทีมงานซุปเปอร์ยาววะนี่คันนี้นะ นี่รถใครเนี่ย ไอ้เขียวโกเบครับไอ้เขียวโกเบ <laughs> อุ้ยสารคามครับ อุ้ยสารคามน้ำไม่ต้องครับ กว้างใหญ่ครับ โอ้ เหมือนขึ้นมานั่งรถกระบะยังไงอย่างนั้นเลยครับนี่ นิ่งมากครับนิ่งมากเลย มันนั่งรถทัวร์ครับ แปดเกียร์เดินหน้าครับผมตอนนี้ น็อตล้อเด้อลูกพี่น็อตล้อเด้อ ที่ตาชั่งนะครับผมเพื่อที่จะชั่งดู ถึงน้ำหนักของรถนะครับ ว่ามันหนักแค่ไหนครับ โอ้ดูครับ ยังบีบแต่ใช่ไหมผู้สาวอ่ะ ฮะ <laughs> พี่หอยครับพี่หอย โอเคครับมาถึงแล้วครับ นี่ ที่เราจะ ลองไปชั่งดูครับผม บริษัท ขวัญข้าวอินเตอร์เทรด จำกัด จังไดเสียเอ็ม เพิ่นบ่ให้สั่งบ่
ครับ
เพิ่นบ่ให้สั่งบ่
เขาอะเขาสั่งเขาอยู่พะนะ
อ๋อ
มัน อ่ามันวุ่นวายอยู่
วุ่นวายอยู่ติ
ครับ
สั่งเขาอยู่ติ ไอ้พวกกัน พวกกันนั่นไหมพวกแผ่นปูนไหม รถอุ้ยสารคามดัมซิ่งครับ โอ้พากันแล่นงานอยู่ในเมืองนี่ตัวนี่เนาะ สี่แยกศาลากลาง ไปเฮ้าจวดลูกเพ กำลังเลาะหาที่ช่างอยู่นะครับไม่ไม่มีครับตอนนี้ เมื่อกี้นี่ไปที่โรงสีข้าวครับ โรงสีข้าว เขากำลังวุ่นวายอยู่ครับเขาไม่ให้เรา ช่างด้วยนะครับผมก็เลย มาหาอีกที่หนึ่งครับ ก็เลยอยู่อีกที่หนึ่งเดี๋ยวกำลังจะไปครับ เพิ่นสิให้สั่งอีกว่าพี่น้อง เป็นยังไง ปวดนะเบ้ย เนียนผู้สาวครับพี่น้อง <laughs> เอ้ยลูกพี่ ลูกพี่ห้อยครับเห็นผู้สาวครับ สาวขี่มอไซค์ไก่ครับว่างั้น ไปลูกพี่ สาว ยังหาที่ ที่ตาช่างไม่ได้ครับ นี่รถของเสียอุ้ยครับ โอ้โห อีเตี้ยเป็นอีเตี้ย อีเตี้ยตื่นตดเลยบัดนี้พี่น้อง <laughs> แต่งดีๆก็กลายเป็นอีเตี้ยตื่นตดไปเลย ฮะ นั่นบ่ ไปเข้าไป เห็นแล้วครับที่ช่างครับ เสียเอ็มบอกให้เลี้ยวเข้าตรงนั้นครับ แสดงว่าผมกับเสียหอยมาผิด มาผิดที่ครับ รอผิดจุด หาวิธีกลับรถเลยสิปะเนี่ย โอ้ถอยเลยครับ ถอยครับถอย น้องมอไซค์ได้ลูกพี่ นี่ครับตัวช่างตรงนี้ครับ ปรับบอไม่เนี่ยลูกพี่ โอ้โห นี่ ต้องปรับอย่างนี้ <laughs> ไป ดูรถข้ามไปเลยครับทีนี้ เอาเรามาลุ้นกันดูครับว่ามันจะหนักกี่ตันครับผม รถคันนี้ครับ หัวลากคัสซีครับ หัวลากคัสซีเท่านี้แหละ มันจะอยู่ในเกณฑ์ที่เรา พอจะไล่เบาได้ไหมครับผม ถ้าผ่านนี่ก็ถือว่าโอเคเลยครับ ถือว่า ผมจะตกลงปรงใจเลยครับคันนี้ จะตกลงเลยครับ อืม น้ำหนักอยู่ในเกณฑ์ที่เราต้องการนะครับ กล้าแท้หรอกที่ เอานาทีระทึกมาแล้วครับ เราจะมาลุ้นด้วยกัน ขึ้นไปเลยครับ ขึ้นไปเลย จึง ชึงดึงชึงดึง นี่ครับตัวเลขครับ โอ้โห เจ็ดตัน เก้า โอ้โห ได้พอดีเลย
ครับ
อืม
ไปไป ทะเบียนทะเบียนประทันนี้ครับ รถเป็นสื่อนะครับ นี่ครับ
โอ้โห เดี๋ยวผมกับพี่หอยลงก่อนครับ
เจ็ดตันแปด ประมาณนี้ ครับ เจ็ดเจ็ดเก้าศูนย์ครับ
ฮะ
เจ็ด
นี่วะ
เจ็ด
เจ็ดเจ็ดเก้าศูนย์
เจ็ดเก้าศูนย์นี่ครับน้ำหนัก
โอ
นะครับ
้
เก้า ที่ที่ เจ็ด ตันเจ็ด
โอเคครับ น้ำหนัก อื้อหือ เจ็ดเจ็ดเก้าศูนย์ เอา ตอนที่แรกเราขึ้นมามันแปดตัน เยี่ยมเลยครับ ไปสิว่าได้เสียเงินซะบ่เนาะพี่น้องบัดนี้ <laughs> ไปสิว่าได้เสียเงินซะบ่บัดนี้ เจเอ็ม ค่าสั่งมันจักบาทไปเคลียร์กันเด้อพุ่นเด้อ เห็นพี่หอยบอกว่า ข้างมันถูครับ ลองเพื่อนก่อน นี่ครับ คือมันต่ำครับ เส้นล้อหน้าสุดนะครับ ต้องใส่เบอร์ที่ใหญ่กว่านี้อีกนิดนึงครับ พอดีเลย เอาโอเคครับ คลิปนี้ก็เป็นนั้นว่าเราก็ได้รู้นะครับ ผล มาแล้วครับ อือหือ เดี๋ยวกลับไปดู